ครับผมอ้าวนะฮะ กำลังเดินหน้านะฮะขาย IPO อยู่ณขณะนี้แล้วก็กำลังจะเข้าสู่ตลาดหลักทรัพย์นะครับเพราะฉะนั้นผมอยากให้เราเล่าให้ฟังหน่อยว่าธุรกิจของเราเนี่ยนะฮะเอเชียเน็ตเวิร์กอินเตอร์เนชั่นแนลซึ่งถือว่าเป็น
ในกระบวนการ ค่ะ
ธุรกิจขนส่ง
ค่ะทางอากาศ
ทางอากาศ cargo นี่แหละนะฮะ เป็นยังไงบ้างสำหรับตัวของเราเชิญได้เลยครับ
ครับ ในส่วนของบริษัท ANI นะครับเราเป็น
ค่ะ
หนึ่งในผู้นำธุรกิจตัวแทนขายระวางสินค้าสายการบินนะครับโดยที่เราเนี่ยเป็นตัวแทน แต่เพียงผู้เดียวใน ของสายการบินนั้นๆที่ส่งออกจากประเทศนั้นๆนะครับโดยที่เรา มีตัวเป็นตัวแทนของสายการบินเนี่ยมากกว่า 20 สายการบินใน 8 ประเทศทั่วภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้โดยได้แก่ประเทศไทยสิงคโปร์ฮ่องกงจีนเวียดนามมาเลเซียกัมพูชาและพม่านะครับและก็บริหารจัดการผ่าน
ค่ะ
partner ของเราอีก2ประเทศก็คืออินโดนีเซียกับฟิลิปปินส์นะครับก็จะเห็นได้ว่า เราเนี่ยเป็นหนึ่งใน regional player ของธุรกิจตัวแทนขายระวางสินค้าสายการบิน ที่ครอบคลุม 20 สายการบินแล้วก็มีจุดหมายปลายทางไปกว่า 400 เส้นทางทั่วโลกนะครับอันนี้ก็จะเป็นธุรกิจของเราครับ
ครับ ครับซึ่งปกติแล้วเนี่ยเราจะมีการเซ็นสัญญากับสายการบินถูกไหมก็คือผมพูดเอาแบบตรงๆชาวบ้านคุยกันอะก็คือผูกขาดในส่วนของสายการบินนั้นๆถูกไหมฮะ
ค่ะ
ใช่ครับแต่ในเฉพาะประเทศนั้นๆถูกต้องครับ
นะครับสายการบินนั้นๆในประเทศนั้นๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าขนส่งก็ต้องมาทางเรา
ใช่ครับ
ที่ถามอย่างนี้ไม่ใช่อะไรเพราะว่าเราจะได้รู้นะครับว่าตกลงว่าคู่แข่งทางธุรกิจเนี่ยมันเข้ามาง่ายมากน้อยแค่ไหนอย่างไรนะครับ
ค่ะ อ่ะ ค่ะ
ทีนี้เนี่ยผมถามหน่อย เอาแบบอยากเห็นภาพหน่อยนึงว่าแนวโน้มของการขนส่งในสายการบินจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นแบบไหนอย่างไรครับ
ค่ะ
ผ่านสายการบินเนี่ย
อ๋อครับในส่วนของสายการบินนะครับก็ยังเห็นได้ว่าทางผู้บริโภคเนี่ยวันนี้พฤติกรรมผู้บริโภคตั้งแต่ช่วงโควิดที่ผ่านมาเราจะเห็นได้ว่ามีความต้องการในส่วนของความรวดเร็วนะครับไม่ว่าจะเป็นสินค้าอีคอมเมิร์ซสินค้าอิเล็กทรอนิกส์ทั้งหลายที่มันจะเป็นส่วนต่อเนื่องที่เราทางผู้ขนส่งหรือผู้บริโภคที่ต้องการสินค้าเนี่ยต้องการการขนส่งที่รวดเร็วถ้าเกิดเราไปเปรียบเทียบกับทางเรือซึ่งใช้เวลามากกว่าเรามากกว่าเป็น10เท่าเนี่ยครับก็จะบอกได้ว่าวันนี้ธุรกิจเรามีความ สำคัญกับอุตสาหกรรมในการขนส่งเป็นอย่างมาก โดยที่วันนี้เนี่ยต้องบอกว่าทางเรือเนี่ยอาจจะ represent ของทั่วโลกเนี่ยประมาณ 70% ทางอากาศประมาณ 30% แต่ต้องบอกว่าในเชิงของธุรกิจทางอากาศเนี่ยก็จะมีส่วนสำคัญในการขนส่ง สินค้าที่จำเป็นมีมูลค่าสูงซึ่งอันนี้เนี่ยก็จะเป็นผลประโยชน์กับทางธุรกิจของเราครับ
ครับพวกนี้เขาเน้นความไวอย่างเช่นพวกอิเล็กทรอนิกส์ชิปอย่างเงี้ยช่วงที่ผ่านมาขาดแคลนนะฮะแต่ว่าคือความต้องการมานะฮะเขาก็จะจำเป็นที่จะต้องส่งสายการบินถูกไหมฮะไม่มีอะไรบ้างที่ตอนนี้หันมาส่งสายการบินเยอะขึ้น
อืม ค่ะ อืม ค่ะ อืม
จริงๆต้องบอกว่าธุรกิจ สิ่งที่มันส่งมาอยู่ทุกวันอย่างนี้แล้วกันนะครับที่เป็นของที่เรามีการขนส่งตลอดเนี่ยไม่ว่าจะเป็น
ครับ
อย่างประเทศไทยส่งออกกล้วยไม้นะครับ
อืมค่ะค่ะ
อ่า
เรานำเข้า ปลาสดเรานำเข้าสินค้าอาหารทะเลสดๆจากต่างประเทศไม่ว่าญี่ปุ่นเกาหลีอันนี้ก็จะเป็นอันหนึ่งที่เราเห็นภาพชัดเรามี ในจีนในฮ่องกงในเวียดนามที่เป็นหับในการที่จะขนส่งสินค้าออกจากทั่วโลกดังนั้นเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นของที่ไม่ว่าจะเป็นอีคอมเมิร์ซสินค้าอุปโภคบริโภคที่เราสั่งจากจีนเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นของที่เราขนส่งเป็นหลักครับ
ครับผมอ่ะทีนี้เราหันมาดูในส่วนของโครงสร้างรายได้กันหน่อยหนึ่งนะฮะวันนี้โครงสร้างรายได้เนี่ยมันมาจากที่ไหนบ้างมันมาจากในไทยสักสัดส่วนเท่าไหร่ต่างประเทศสักสัดส่วนเท่าไหร่ฮะ
ค่ะ
อ๋อครับก็จะเห็นได้ว่า รายได้ของเราเนี่ยรายได้กว่าประมาณแค่ 15%ในปีที่แล้วนะครับมาจากประเทศไทยนะครับมาแล้วส่วนที่เหลือต่างๆเนี่ยจะเป็นรายได้ที่มาจากต่างประเทศไม่ว่าจะเป็นสิงคโปร์มาเลฮ่องกงจีนแล้วก็เวียดนามนะครับอันนี้ก็ต้องบอกว่าเราเนี่ยเป็น regional player โดยชัดเจนเลยเพราะว่ารายได้ส่วนใหญ่มาจากต่างประเทศกว่า 85% ครับ
ครับผมอ่ะนะครับซึ่งก็ถือว่าเป็น regional player นะครับทีนี้ผมหันกลับมาถามในเชิงของ จุดแข็งของเราหน่อยนะครับจุดแข็งจริงๆแล้วเนี่ยถ้าจะสรุปนะครับไปในฝั่งของ ทางฝั่งของ Underwrite Lead Underwrite กันนะครับคุณธีรศักดิ์ฮะจุดแข็งของบริษัท ของ ANI เนี่ยถ้าจะสรุปมันมีอะไรน่าสนใจบ้างครับ
ครับ ในส่วนของจุดแข็งของบริษัทเนี่ยนะครับก็ถ้าจะมอง หลักๆเนี่ยก็คือมี3ด้านนะครับ ด้านแรกก็คือเนื่องจากว่าบริษัทเนี่ยทำธุรกิจ ต้นทุนก็คือฝั่งของ airline นะครับ airline เนี่ยเขาก็แต่งตั้งเราเป็น Exclusive เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราจะ มีสัญญากับ airline เนี่ย จะต้องวางเรื่องของ Bank Guarantee นะครับแล้วก็มีของ Reputation นะครับความมีชื่อเสียง คุณภาพการให้บริการนะครับการที่ airline จะเปลี่ยนเป็นใช้เจ้าอื่นเนี่ยไม่ง่ายนะครับซึ่งในทาง กลับกันพอเราได้พื้นที่จาก airline มาแล้วเนี่ย เวลาที่เอเจนซี่หรือว่าทาง freight forwarder ต้องการที่จะนำสินค้าส่งออกเนี่ย ก็จะต้องผ่านเราเท่านั้นนะครับเราทำหน้าที่เป็นตัวแทนนะครับของ airline เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่ผู้เล่นมาใหม่เนี่ยจะยากนะครับ ประเด็นที่2เนี่ยถ้าเรามาดูเรื่องเกี่ยวกับ เรื่องของ ความแข็งแกร่งทางด้านการเงินเนี่ยนะครับบริษัทเนี่ยมีดีแค่ 0.3 เท่านะครับ ซึ่งการที่มีส่วนของทุนเพิ่มขึ้นในอนาคตเนี่ยก็จะทำให้บริษัทสามารถที่จะเพิ่มสัญญาได้มากขึ้น นะครับ
อืม
ซึ่งถ้าเราไปมองดูข้อมูลในอดีตที่ผ่านมาในบริษัท เติบโตทุกๆปีเนี่ยในช่วง3ปีย้อนหลังเนี่ยถึง 26% ต่อปีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยรวมถึงผู้บริหารด้วยนะฮะผู้บริหารก็มีประสบการณ์ถึง35ปี คร่าวๆเนี่ยจุดแข็งต่างๆเนี่ยก็จะทำให้ ธุรกิจที่เป็นของ ANI เนี่ยที่เกี่ยวกับ การขนส่งทางอากาศระหว่างประเทศเนี่ย จะมีความแข็งแกร่งมากขึ้น
อืม
โดยเฉพาะการที่จะขยายไปทางประเทศอินเดียนะครับญี่ปุ่นหรือเกาหลีใต้เนี่ยก็จะทำให้เราแข็งแกร่งมากขึ้นนะครับ
ครับผมอ่ะนะครับกลับมาที่คุณชัยรัตน์อีกครั้งหนึ่งนะครับถ้าเกิดว่าลองประเมินแนวโน้มกันหน่อยนะฮะแนวโน้มรายได้ส่วนแบ่งการตลาดตกลงมันเป็นแบบไหนอย่างไรบ้างฮะ
รายได้เนี่ยก็ต้องเรียนตรงๆครับว่าถ้าเกิดเทียบกับปีที่แล้วรายได้เราคงลดลงนะครับเนื่องจากว่าสถานการณ์ของค่าระวางสินค้าที่ปรับตัวลดลงซึ่งทุกท่านก็จะเห็นจากค่าเฟรทของเรือลดลงนะครับที่กระทบกับเราแต่ต้องถามว่าความสามารถในทางกำไรเนี่ยรายได้ลดลงแต่ปริมาณการขนส่งสินค้าผ่านของทางตัวแทนของเราเนี่ยก็ยังคงเดิมนะครับแล้วเราก็ยังสามารถที่จะ
ค่ะ
maintain performance ของเราได้อย่างใกล้เคียงกับปีที่แล้วแล้วก็เติบโตอย่างต่อเนื่องจากปีที่แล้วนะครับโดยที่ performance ใน Q3 เนี่ยก็ต้องบอกว่ารายได้ของเราอยู่ที่ 4,000 ล้านนะครับแล้วก็มีกำไรอยู่ที่651ล้านใน 9 เดือนที่ผ่านมานะครับก็ต้องบอกว่าถ้าเกิดมองภาพรวมของเทียบกับปีที่แล้วก็ต้องบอกว่ายังเติบโตได้อย่างต่อเนื่องนะครับในส่วนของส่วนแบ่งในการตลาดก็ต้องบอกว่าวันนี้เองเนี่ยเราเป็นหนึ่งใน3ผู้เล่นรายใหญ่ของประเทศที่เราเป็นตัวแทนอยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นในไทยฮ่องกงสิงคโปร์เวียดนามมาเลเซียและกัมพูชาเราก็ยังคงที่จะสามารถ
ค่ะ
maintain ตรงนี้ได้อยู่แล้วก็สามารถที่จะ มีความสามารถที่จะ หาสัญญาสายการบินมาเพื่อเพิ่มปริมาณการขนส่งแล้วก็เพิ่มรายได้ของเราให้ยังเติบโตต่อในอนาคตได้ครับ
คือจุดสำคัญของธุรกิจนี้เนี่ยก็คือการหาสัญญาของสายการบินด้วยควบคู่กับการหาลูกค้าด้วยนะครับซึ่งวันนี้เนี่ยก็พูดกันตอนต้นรายการแล้วว่า20กว่าสายการบินนะฮะมีการตั้งเป้าไหมฮะแต่ถ้าเกิดว่าเกินไฟลิงไม่ต้องบอกก็ได้นะ
อือฮึ ค่ะ ค่ะ
มีครับก็ต้องบอกว่า เราต้องบอกว่า20สายการบินเนี่ยวันนี้เรามันบริหารอยู่ประมาณ40สัญญานะครับเพราะว่าแต่ละสายการบินเองใน1ประเทศอาจจะมีมากกว่า1สาย1สายการบินนะครับแล้วก็ในสายการบินเดียวกันเนี่ยเรามีมากกว่า7มากกว่า3ประเทศที่เราบริหารมากกว่าเป็นตัวแทนเดียวกันนะครับดังนั้นเนี่ยเราเองก็มีการตั้งเป้าว่าในปีหน้าเนี่ยอาจจะมีการเติบโตได้สัญญาสายการบินเพิ่มเติมอีกประมาณสัก6สัญญานะครับในปีต่อไปอีก6สัญญาประมาณนี้ครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับผมอ่ะฮะคือเวลาการเติบโตของเราเนี่ยเพื่อให้นักลงทุนเห็นภาพชัดขึ้นนะครับเราจะเติบโตไปในทางแบบไหนได้บ้างคือชิง
อืม ค่ะ
market share เพิ่มสัดส่วนลูกค้าหรือว่าจะทำอะไรได้บ้างฮะ
จริงๆต้องบอกว่าวันนี้เองเนี่ยในกลุ่มธุรกิจของเราเนี่ยเรา ค่อนข้างครอบคลุมในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้แล้วก็ฮ่องกงกับจีนนะครับวันนี้เองสิ่งที่เราจะเพิ่มเพื่อให้เป็น จุดแข็งแล้วก็ขยายตลาดเนี่ยเราคงเพิ่มสาขาเข้าไปใน ญี่ปุ่นเกาหลีแล้วก็อินเดียนะครับให้ cover ของประเทศเอเชียนะครับดังนั้นเนี่ยจะเห็นว่า trade lane ไม่ว่าจะเป็นจากจีนไปอินเดียเนี่ยถ้าเกิดเราเป็นตัวแทนของสองฝั่งนี้เนี่ยเราจะสามารถที่จะส่งของออกจากจีนไปอินเดียได้เพิ่มขึ้นนะครับอันนี้ก็จะเป็นหนึ่งในกลยุทธ์ของเราที่จะสามารถที่ทำให้บริษัทเติบโตไปได้นะครับอีกอันหนึ่งก็คือไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการที่หาสัญญาสายการบินเพิ่มเพราะว่าจากการหาสัญญาสายการบินเพิ่มเนี่ยส่วนหนึ่งก็คือเราไม่ได้ทับเส้นทางเดิมดังนั้นเนี่ยเราก็จะเพิ่มปริมาณการขนส่งไปด้วยในตัวแล้วก็เพิ่มความสามารถในการกำไรของเราเพิ่มขึ้นครับ
ครับ อือฮึครับในการเติบโตถ้าผมไม่แน่ใจว่ามีข้อมูลหรือเปล่า
อืม ค่ะ
การเติบโตระหว่างสายการบินการขนส่งสายการบินกับการขนส่งผ่านเรือครับแนวโน้มมันเป็นยังไงสายการบินจะมีการเติบโตมากกว่าหรือไม่อย่างไรคือเราไม่ได้ทำเรือแต่ผมอยากเห็นภาพของตลาดว่าจริงๆแล้วมันเป็นยังไง
จริงๆต้องบอกว่าการเติบโตของทางธุรกิจเนี่ยการขนส่งเนี่ยคงขึ้นอยู่กับหลายๆปัจจัยนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเศรษฐกิจแล้วก็เรื่องของการที่การเทรดระหว่างประเทศนะครับดังนั้นเนี่ยถามว่าทางเรือกับทางอากาศเนี่ยอาจจะเติบโตในระดับใกล้เคียงกันแต่เรื่องเนื่องจากว่าในส่วนของประเภทของ
ค่ะ
การให้บริการแล้วก็ของที่จะส่งนะครับ
อ๋อ
อืม
ก็ต้องบอกว่าวันนี้เองเนี่ยเราเห็นเทรนด์จากไม่ว่าจะเป็นอีคอมเมิร์ซจากอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ไม่ว่าจะเป็นจะเห็นได้ว่าจีนออกผลิตภัณฑ์
ค่ะ
product หัวเว่ย
อืม
มี Apple ไปผลิตที่จีนก็คงต้องขนส่งออกยังไงก็ตามเนี่ยเราจะเห็นได้ว่าพวกนี้เนี่ยก็ยังเป็นเขาเรียกว่า
อืม
แรง อุปโภคหลักของโลกนะครับ
อืม ครับ
ค่ะ
ก็ยังเราก็ยังมองว่าอันนี้ก็ยังเป็นสิ่งที่เติบโตต่อธุรกิจทางอากาศของเราครับ
อ๋อครับนี่ยังไม่รวมกับไอ้ตัวของบิตคอยนะคือเวลาถ้าวิ่งขึ้นมาเนี่ย
อืม
<laughs> ส่วนใหญ่จะสนใจเรื่องของอิเล็กทรอนิกส์กันเยอะขึ้นนะฮะเอาทีนี้ผมหันมาถามในฝั่งของ
ค่ะ ค่ะ
คุณธีรศักดิ์บ้างนะครับคุณธีรศักดิ์ครับ IPO ครั้งนี้เนี่ยเรากำหนดราคาไว้ที่5บาท25สตางค์นะครับ
อืม
ตกลงว่าเป็นยังไงบ้างราคานี้สำหรับนักลงทุนฮะ
คือราคา5บาท25สตางค์เนี่ยก็คือคิดเป็นPE ย้อนหลัง4ไตรมาสนะครับที่ 11.19% นะครับ คือผมไม่อยากจะใช้คำว่าไม่แพงนะครับซึ่งก็เป็นราคาที่เหมาะสมนะครับก็คือ 11.19 เท่า นะครับย้อนหลัง4ไตรมาสนะครับ ซึ่งถ้าเรา ไปดูบทวิเคราะห์ที่ออกมาในช่วงปีหน้าเนี่ยก็จะทำให้ PE เนี่ยมีต่ำหรือเลขตัวเดียวนะครับ ซึ่งการจองเนี่ยก็จะจองทั้งหมด3วันนะครับก็คือ วันที่4วันที่6และวันที่7นะครับ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยก็เราก็ได้ทำ Pre-survey ไปก่อนหน้านี้แล้วเนี่ยก็มียอดจองมาจำนวนมากนะครับปัจจุบันเนี่ยก็มี waiting list เยอะพอสมควรนะครับ
อืม
ซึ่งตอนนี้เนี่ยก็เรียกว่าล้นแล้วนะครับยอดจองนะครับซึ่งก็จะจัดจำหน่ายผ่านทั้งหมด6บล.ด้วยกันนะครับ
ครับ
UOB Kay Hian ก็จะเป็น แกนนำนะครับในการจัดจำหน่าย โดยที่จะมี บริษัทหลักทรัพย์บัวหลวงนะครับ แล้วก็มีบริษัทหลักทรัพย์กรุงไทย Xping นะครับ บริษัทหลักทรัพย์ Beyond นะครับบริษัทหลักทรัพย์ Land House แล้วก็บริษัทหลักทรัพย์ไอล่านะครับ ซึ่งก็คาดว่าภายในพรุ่งนี้เนี่ยก็น่าจะสรุปยอดทั้งหมดส่งให้บริษัทได้นะครับ
อือฮึ
เรามีความมั่นใจเป็นอย่างสูงว่าตัวนี้เนี่ย ที่เราไปทำรถโชว์มาเนี่ย ต่างประเทศเนี่ย ชอบมากนะครับ เพราะว่ามันเป็นธุรกิจที่เรียกว่า มันเป็นธุรกิจเฉพาะทางนะครับ ซึ่งมันเกิดขึ้นมานานแล้วแหละในโลจิสติกแต่บ้านเราอาจจะไม่เคยคุ้นเคย
ค่ะ
อาจจะคุ้นเคยเรื่องรถเรื่องโกดังอะไรเป็นหลักนะครับ เรื่อง การขนส่งระหว่างประเทศที่เป็น สายการบินเนี่ย อันนี้เขาเข้าใจดีก็มีคนสนใจเยอะ รวมถึงบริษัทในประเทศไทยเนี่ยที่เราไปมาเนี่ยก็ มียอดเข้ามาจำนวนมากนะครับ มากๆจริงๆนะครับซึ่งก็คิดว่าน่าจะประสบความสำเร็จอย่างดีครับ
ครับ ครับผมคุณชัยรัตน์ครับแผนการใช้เงินนะฮะ IPO เอาไปทำอะไรบ้างจะสร้างการเติบโตแบบไหนอย่างไรเชิญครับ
ครับก็ต้องบอกว่าเรื่องแผนการใช้เงินเนี่ยหนึ่งเราระดมทุนไปเพื่อเป็นการปรับโครงสร้างของสิ่งที่ เรา ได้ดำเนินการซื้อไปเรียบร้อยแล้วแล้วก็ได้รับผลประกอบการในปีที่ผ่านมาไปเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็อีกอันหนึ่งก็จะเป็นเรื่องของการใช้ในการวงเงินทุนหมุนเวียนนะครับต้องบอกว่าด้วยตัวธุรกิจเองเนี่ย เราคงเติบโตในหลายๆมิตินะครับไม่ว่าจะเป็นการเข้าซื้อกิจการนะครับการตั้งบริษัทใหม่ซึ่งการตั้งบริษัทใหม่เนี่ย ส่วนใหญ่แล้วใช้เงินในการขยายธุรกิจค่อนข้างน้อยนะครับแล้วก็ใช้เป็น
ค่ะ
working cap เท่านั้นนะครับอันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่เรานำเงินจากIPO นี้มาเพื่อใช้ในธุรกิจครับ
ครับผมเอ๊ะผมไม่แน่ใจว่าได้เปิดเผยใน filing ด้วยหรือเปล่ากับการที่เราวางแผนการเติบโตไว้ โดยเฉลี่ยสักเท่าไหร่อย่างไรครับในช่วงประมาณสัก2-3 ปีข้างหน้า
โดยเฉลี่ยเนี่ยที่เราบอกใน filing ไว้คือเติบโตในส่วนของรายได้ประมาณ 30% นะครับแต่ก็ต้องบอกว่ารายได้เนี่ยมันอิงจากหลายส่วนนะครับจากทั้งเรื่องของค่าระวางที่อันนี้เนี่ยเป็นเรื่องของอุตสาหกรรมว่า
ค่ะ
อืม
สามารถที่จะเติบโตได้มากน้อยขนาดไหนนะครับอันนี้ก็จะเป็นหนึ่งในassumption
อืม
ที่เราคาดว่าเราจะเติบโตในส่วนของรายได้ครับ
ครับผมการ
อืม
take over สนใจด้วยหรือเปล่าฮะ
อยู่ใน plan ครับเพราะว่าหนึ่งก็คือเราก็ค่อนข้างที่จะแข็งแกร่งนะครับแล้วก็อย่างที่คุณธีรศักดิ์ได้เรียน DE เราค่อนข้างต่ำนะครับความสามารถในการที่เราจะเติบโตผ่านการ take over ผ่านการกู้มาเพื่อไป ซื้อกิจการเพิ่มเติมเนี่ยก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ เราก็มีอยู่ในแผนครับ
ครับผมอ่ะนะครับ
อืม ค่ะ
ผมให้ <coughs> ทั้งสองท่านช่วงสุดท้ายแล้วฝากถึงนักลงทุนนะครับไปที่คุณธีรศักดิ์ก่อนก็ได้ครับเชิญครับ
ค่ะ
ครับผมก็คือตัวย่อนะครับชื่อ ANI นะครับก็จะเข้าเทรดวันที่
ค่ะ
14 ธันวาคมนะครับ ซึ่งบริษัทนี้เนี่ยต้องบอกว่าผู้บริหารเนี่ย ระดับ CEO กับ COO เนี่ยเป็นคนสิงคโปร์นะครับซึ่ง การทำธุรกิจระหว่างประเทศพวกนี้เนี่ยเป็น regional play นะครับบริษัทนี้เนี่ยก็มีรายได้จากต่างประเทศเนี่ยค่อนข้างเยอะ ต้องมองว่าบริษัทนี้เนี่ยมีความสามารถในการแข่งขันระดับภูมิภาคเลยนะครับรวมถึงเอเชียด้วยซึ่งตรงนี้เนี่ยมันก็จะสร้างความ เรียกว่าสร้างเงินปันผลเข้ากับบริษัทในตลาดทุนเนี่ยค่อนข้างเยอะแล้วก็ทำชื่อเสียงให้ประเทศไทยด้วยนะครับรวมถึงการบริการเนี่ย ของ ANI เนี่ยนะครับให้กับ airline เนี่ย มันก็คือ มันพูดถึงคุณภาพของเราด้วยแหละเพราะเราเป็นบริษัทไทยถูกไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้เนี่ยมันก็คือจะสร้างความ ชื่อเสียงให้กับ บริษัทของเราที่จะไปแข่งขันในระหว่างประเทศซึ่งผมมองว่าหุ้นตัวนี้เป็นหุ้นตัวหนึ่งที่ดีดีมากๆตัวหนึ่งนะครับซึ่งถ้าเรามองไปในอนาคตเนี่ยเราจะรู้เลยว่า จิ๊กซอว์ตัวนี้เนี่ยจะเป็นจิ๊กซอว์ที่จะทำให้ ภาคการขนส่งโลจิสติกส์ในประเทศไทยเนี่ย แข็งแกร่งมากกว่าเดิม นะครับจากเดิมที่แข็งแกร่งอยู่แล้วเนี่ยจะแข็งแกร่งมากขึ้นนะครับขอบคุณครับ
ครับ นะครับก็ไปจองซื้อตามที่บอกกันไปได้นะครับมาที่คุณชัยรัตน์ครับจะบอกกับนักลงทุนไว้อย่างไรครับเชิญครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับก็ จากธุรกิจนะครับก็อย่างที่แจ้งนะครับว่ามีความน่าสนใจมีการเติบโตที่ดีนะครับแล้วก็เศรษฐกิจก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ เราก็ยังอยู่ในธุรกิจที่เป็นการขนส่งระหว่างประเทศนะครับ ส่วนสำคัญที่สุดเลยที่อยากฝากทางนักลงทุนนะครับก็คือ ANI เนี่ยเราเป็นหุ้นตัวแรกและตัวเดียวในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยที่ดำเนินธุรกิจ GSA นะครับเราแตกต่างจากคนอื่นเป็น Pure Play GSA เท่านั้นนะครับดังนั้นเนี่ยก็ถ้านักลงทุนสนใจก็เรียนเชิญจองซื้อได้ตามที่คุณธีรศักดิ์ได้แจ้งไว้ครับ
ครับผมวันนี้
ขอบคุณครับ
ค่ะ
ขอบพระคุณทั้งสองท่านนะครับขอบพระคุณครับ
ขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ